สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรา กาจิต รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ เลขที่ สาม section ที่ ศูนย์เจ็ด ค่ะ ดิฉันภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านวังพระหมู่ แปด ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อุปนิสัยนะคะ เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เป็นคนที่รับผิดชอบในงานที่ทำ และเป็นคนตรงเวลาค่ะ ข้อดีนะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บความพูดคำพูดคนอื่น มาคิดมาทบทวนนะคะ มาใส่ใจ แล้วก็ข้อเสียก็คือเป็นคนขี้อายค่ะ ค่ะนะคะ สิ่งที่อยากพัฒนาตนเองก็คือ เอ่อ พัฒนาด้านการพูดและด้านภาษาค่ะ ด้านการพูดนะคะ คืออยากพัฒนาการพูดภาษาไทยให้ชัดถ้อยชัดคำให้คล่องขึ้นนะคะ ให้ได้สำเนียงมากขึ้น ด้านภาษานะคะ อยากเรียนรู้อยากพัฒนาตนเองเกี่ยวกับคำศัพท์เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะก็จะไปแนะนำสถานที่ที่ชอบในมหาวิทยาลัยแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
ค่ะนะคะ บริเวณที่ชอบก็คือห้องสมุดนะคะ ชั้นสอง เราไปชมกันเลยค่ะ พอแล้ว
ค่ะนะคะ สาเหตุที่ชอบห้องสมุดก็คือ ก็เพราะว่าห้องสมุดจะเงียบสงบและมีหนังสือมากมายให้เราได้อ่านอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ